ผมเจอมันครั้งแรกนะผมยังว่าเอยนี่หน้าเตะปากที่ผายเลย
เอาละครับ เมนู
หลอกกูเก่งเฮียหลอกยังเมียกูเลยอ่ะ
สูตรเด็ดของเรานี่ ปลาเก๋า ซาซิมิ นี
แล้วก็น้ำจิ้มซี่ฟู้ดสด
นี่ครับ นี่ครับทีมงานนี่ครับทีมงานเฮียตุ้มหำใหญ่นะครับ นี่เฮียเปียกเรา ไปครับ
อันนั้นอันว่า
เชฟ <laughs> อันนั้นมาเชฟ
ตรงตรงตรง
นี่ต้มขาล็อก
สวัสดีครับ
นี่ครับเมนูของเรานะครับนี่ปลาเก๋านะครับนี่ สูตรเด็ดนะครับ เฮียตุ้มเขาอยากนะครับสัมผัสชีวิตทะเลกับเปียกนะครับ
นี่ดีกว่านะ
เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติด้วยกันนะครับ
นะลองชิมผม
การันตีจาก
ไม่มัก
เฮียตุ้มเรานะครับ รสชาติจะเป็นยังไง เป็นไงครับ
เฮียทำน้ำจิ้มเนี่ยสุดยอด
เฮียเปียกมั่ง
ไม่
แอบ
เป็นไงครับ
หวานมัน
<laughs> ตกลงกินปลาหรือกินมัน
ได้มาหวานมันครับปลาสดสดจากทะเลที่ทำด้วยมาขึ้นมากับมือ
หาเองทำเองตกเองกินเอง
ที่ตกมาขึ้นมากับมือ ครับอร่อยครับ สุดยอด
กินเยอะๆนี่
ลองวาซาบิดูดิ ผมไม่ละลายวะ
อมแล้วก็ให้มันค่อยๆละลายในปากเนาะ
มัน
ครับ
จะช็อกว่าในเฮียเนี่ย
เอาลองช็อกดูช็อกช็อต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  ช็อตยังช็อตยัง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น โอเคครับ
รุ่นนี้ ไม่ขึ้นแล้วนะโอ้
โอ้ย
เจ๋วเจ๋ว รอไม่ไหวแล้วเอื้อมปุ๊บใส่ปั๊บเลย
ขอเบิ้ลได้ไหม
ไอ้ปลาเก๋า
นี่กินนี้ดิ
เขาบอก แลบลิ้นยาวๆ ทำไมเอาอ่ะ
ต้องกินไม่เป็น
อ๋อ
นี่แหละผมมาครั้งแรกนะเนี่ย
แล้วอย่างอื่นกินไหม
แต่ ผมกินผม
ดิบๆอ่ะชอบแบบไหนอย่างดิบอ่ะ
ที่ผมไม่เคยมา ผมก็ได้มาแล้วก็ผมก็
ทริปแรก ทริปแรกด้วย
ปลดล็อก
คิดว่าจะเมาไม่เมา
คลายความกังวลที่ว่าจะเมาเรือเมาอะไรกังวลมากแต่ว่าผมก็ผ่านตรงนี้ไปแล้ว
ไม่หนักเหมือนที่คิด
ดูครับ
ทีนี้ก็เหลือแต่ความ
เป็นไงครับรสชาติถือว่า
แฮปปี้
เนาะ
สุดยอด
ไหนนะ
เนี่ยสุดยอดมากเรื่องน้ำจิ้ม
โอ้ย
สดใหม่สดใหม่หวานปิ๊งหวานปิ๊ง
สุดยอดทีมงานเฮียตุ้มนะครับ
งัดขึ้นมาจากท้องทะเลแล้วมา
พักผ่อนช่วงนี้ช่วงเราพักเบรก
ใช่ ใช่
หลังสงกรานต์ต้องเอาซะหน่อย
อี ของเขาอะล่ะ <laughs> เอาสักหน่อยครับ
ถ่ายเอาถ่าย
เอาไต่
เลย
จิ้มอย่างไหนไต่
เอานี่แหละ
สู้ซ่า
เผื่อมันจะ
ลุกขึ้น
วับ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 
วับวับวับ
ลุกขึ้นกินใช่ไหม
วับวับ วับ สวรรค์จะ
เฮ้ยเอาติดมาบอก
เอา
เขาก็ไม่รู้
เอาใหญ่บอกว่ากินแล้วแข็งนี่เอาใหญ่ ใครลำบากเนาะเนาะ มันยังไงหันหน้ามาทางนี้ของมันขึ้นเงี้ยนะครับ เป็นไงเนื้อปลาเก๋าเป็นไงจี๊ด
ยอด
นี่ขนาด
น้ำตาแตก
นี่ขนาดประสาทแข็งนะเนี่ย
เดี๋ยวไอ้นั่นแหละไอ้
เอามาเลยก็ได้โต้ง
แล้วกันหมดนะ ไม่มีคนนอกคนน้อง ไม่มีที่
สดอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว เอ็นหน้าท้องขึ้นแบบไหนอะ
ไม่ ผมจุดบุหรี่ไม่ได้เลย ถ่ายคลิปอยู่แล้ว เดี๋ยวเด็กมันดูคลิปไม่ดี